สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านนะคะ ไม่ว่าจะเป็น FC ใหม่แล้วก็ FC เก่านะคะ ขอบคุณทุกๆไลค์แล้วก็ทุกๆคอมเมนต์ด้วยนะคะ วันนี้สาวออนก็จะมาแบ่งปันแนวทางนะคะฮานอยสูตรวัดใจนะคะ เน้นให้ 6 คู่ของวันที่ 31 เดือน 10 2564 นะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางของวันนี้ เดี๋ยวเรามาสรุปผลเมื่อวานกันก่อนนะคะสำหรับเมื่อวานเนาะสาวออน ให้เน้น 6 คู่นะคะ แต่สาวออน เน้นในชุดกันนะคะ เมื่อวานเนาะเดี๋ยวเรามารับชมนะคะ ว่ามีตัวไหนเข้าบ้างหลุดบ้างเนาะสำหรับเฉพาะกิจออก 168สำหรับ 168 พี่น้องหลุดนะคะ ล่างออก 49 49 ก็ไม่มีเด้อพี่น้อง พิเศษ 382 382 ก็หลุดนะคะ 86 ก็ยังหลุดเด้อพี่น้อง หลุด2นอยแล้วนะคะ ปกติ 242สำหรับ 42บ่มีเด้อพี่น้องหลุดคือกัน สาวออนให้ 32เนาะออก 42 แล้วก็ 99 ก็ยังหลุดนะคะ มีหลัก 9 อยู่แต่ไม่มีเจาะ 99 นะคะสำหรับ VIP 561 561 ก็มาในตัวกลับนะคะ ในชุดเน้นตัวที่สาวออนชอบด้วยเนาะสำหรับ VIP ก็เข้าตัวกลับนะคะ ยินดีด้วยเนาะพี่ๆ FC ท่านใดหยิบจับไปเป็นแนวทางนะคะสำหรับฮานอย สูตรวัดใจนะคะเข้า 16 มาในตัวกลับของ VIP บนนะคะสำหรับ 30 พี่น้องหลุดนะคะ สรุปแล้วเข้า 61 นอย VIP นะคะ มาในตัวกลับนะคะ ตัวที่สาวโอนชอบแล้วก็เน้นให้เนาะสำหรับสูตรวัดใจก็เข้าคู่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมแนวทางของวันที่ 31 กันต่อค่ะ สำหรับแนวทางสูตรวัดใจนะคะ วันที่ 31 เดือน 10 ก็ขอให้พี่ๆ FC ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมเฮงๆปังๆเด้อพี่น้อง จะสิ้นเดือนแล้วก็ขอให้เฮงๆรวยๆนะคะสำหรับสูตรวัดใจวันนี้ตัวที่สาวออนชอบ 84 24 นะคะ 86 94 16นะคะ แล้วก็2 8 6คู่นี่คือชุดเน้นนะคะชุดเน้นเนาะสำหรับชุดกันเราก็จะมี30แล้วก็99นะคะพี่ FC ตัวที่สาวออนชอบเดี๋ยวเน้นให้อีกทีนะคะ ตัวที่ชอบนะคะก็จะเป็น84 86 82นะคะตัวที่ชอบเนาะ แล้วก็94นะคะสำหรับชุดกัน30 พี่ FC ท่านใดชื่นชอบก็ลองหยิบจับไปเป็นแนวทางนะคะสำหรับ สูตรวัดใจวันนี้ก็ขอให้เฮงรวยๆเนาะ ก่อนออกไปสาวโอนฝากช่องด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยเนาะสำหรับวันนี้โชคดีนะคะกราบสวัสดีค่ะ